แกรม Reborn นะคะถึงสามารถนะคะลดไขมันค่ะได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพนะคะทั้งเรื่องของสุขภาพนะทั้งเรื่องของรูปร่างนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นการลดแบบยั่งยืนนะคะถาวรนะคะแล้วก็ถูกต้องตามหลักโภชนาการด้วยนะคะเนาะอ่ะนะคะก็สวัสดีนะคะทุกคนเลยนะคะก็อ่ะสวัสดีน้องทรายนะคะเนาะสวัสดีคุณออดนะคะเนาะอ่ะโอเคหลายๆท่านละนะคะที่แบบเข้ามานะคะชมนะคะเนาะก็วันนี้ตามหัวข้อเลยค่ะที่นิวกำลังจะคุยให้เราฟังนะคะเนาะก่อนอื่นเลยค่ะที่จะไปคุยในเรื่องของโปรแกรม Reborn นะคะว่าทำไมโปรแกรม Reborn เนี่ยถึงมีประสิทธิภาพในการลดไขมันได้ดีนะเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเรื่องของโภชนาการเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะสวัสดีพี่แหม่มค่ะสวัสดีพี่แหม่มค่ะนะคะอ่ะเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า เรื่องของโภชนาการเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเหมือนตัวนิวเองนะคะดูแลคนไข้ในโรงพยาบาลนะคะทั้งคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะคนไข้ที่คอเลสเตอรอลในเลือดสูงคนไข้โรคหัวใจนะคะคนไข้ที่เป็นโรคพวก NCD ในยุคปัจจุบันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะนิวเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพง่ายๆค่ะสมมุติว่าคนไข้2คนที่เป็นเบาหวานเหมือนกันนะคะที่เป็นเบาหวานเหมือนกันนะคะแล้วนะคะได้รับยา ลดระดับน้ำตาลในเลือดไปเหมือนกันนะคะเนาะแต่คนหนึ่งนะคะกลับไปนะคะแล้วก็ควบคุมนะคะเรื่องของการทานอาหารโภชนาการนะคะลดปริมาณการทานแป้งน้ำตาลนะคะเนาะแล้วก็ควบคุมนะคะรสชาติในเรื่องของอาหารนะคะสัดส่วนอาหารเนี่ยให้ balance นะคะให้พอดีกับอีกท่านหนึ่งนะคะกลับไปนะคะทานยาได้รับยาแบบเดียวกันเลยค่ะนะคะแต่กลับไปค่ะใช้พฤติกรรมนะคะการทานอาหารแบบเดิมนะคะเราคิดว่า2คนนี้เมื่อกลับมาคราวหน้าตอนที่คุณหมอนัดนะคะใครจะมีผลการรักษาที่ดีกว่านะคะอ่ะให้เราคิดกันนะคะว่าใครจะมีผลการรักษาที่ดีกว่านะคะแน่นอนที่สุดค่ะคนที่มีการควบคุมในเรื่องของระดับ อาหารหรือว่าโภชนาการในรอบถัดไปเวลาที่เขามาระดับน้ำตาลในเลือดเขาก็จะลดลงได้ดีแล้วก็สามารถควบคุมนะคะปริมาณน้ำตาลในเลือดได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณหมอก็จะปรับลดนะคะปริมาณการทานยาลงไปเรื่อยๆเมื่อร่างกายของคนไข้ได้รับยาลดลงไปเรื่อยๆความเสี่ยงนะคะที่ยานะคะจะไปทำร้ายหรือว่าสะสมในร่างกายแล้วทำให้ตับพัง หรือว่าทำให้ไตวายหรือว่าอาการข้างเคียงซ้ำซ้อนอื่นๆมันก็จะลดลงไปด้วย จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของการรักษานะคะจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของการรักษาหรือการดูแลสุขภาพนะคะของคนที่ป่วยนะหรือว่าคนที่ยังไม่ป่วยก็ตามก็คือเราต้องการที่จะลดนะคะภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นในอนาคตของคนไข้โดยที่อยากให้คนไข้เนี่ยรับประทานยาให้น้อยที่สุดหรือถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่รับประทานเลยแต่สิ่งสำคัญคือยามันช่วยได้นะคะในเรื่องของการเขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของปลายเหตุคือไปลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะแต่เราเองเนี่ยจะต้องมีการปรับแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมเรานะคะเนาะในเรื่องของโภชนาการซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคนไข้ที่เป็นเบาหวานคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะหรือว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งสาเหตุนะคะหลักๆเลยก็คือพฤติกรรมในเรื่องของการทานอาหารที่ไม่ดีคือเราทานอาหารบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องทานอ่ะแล้วเราทานเยอะเกินไปส่วนไอ้ที่เราจำเป็นต้องทานเราก็ดันทานน้อยอาหารที่แบบไม่จำเป็นต้องทานแล้วทานเยอะเช่นอะไรน้ำตาลแป้งใช่ไหมฮะน้ำหวานนะตัวดีเลยนะคะเค้กใช่ไหมฮะ แล้วก็พวกน้ำมันต่างๆคนไทยชอบไข่เจียวนะคิดอะไรไม่ออกเนี่ยขอทอดเข้าไว้นะคะเนาะของทอดนะคะไก่ทอดนะคะเนาะไข่เจียวนะคะทุกอย่างเลยที่ทำมาจากน้ำมันเรากินน้ำมันแป้งน้ำตาลเยอะมากแต่พวกผักทานน้อยนะคะโปรตีนน้อยมากนะคะยิ่งคนในยุคปัจจุบันนะออกไปทำงานข้างนอกเรากินอาหารฟาสต์ฟู้ดถูกต้องไหมคะหรือบางคนกินเป็นอาหารเร่งด่วนจานเดียวเราดูพวกอาหารตามสั่งนะในยุคปัจจุบันนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะเวลาเราสั่งพวกแบบข้าวกะเพราเราจะเห็นเศษเนื้ออยู่นิดหน่อยนะคะแล้วก็น้ำมันนี่ท่วมเลยเศษผักนะคะใบกะเพราเนี่ยบางที 1-2 ใบเองนะมีแตงกวา2ชิ้นนึกออกไหมคะแล้วก็ข้าวแบบนั้นหนาโปะ ไอเศษเนื้อเนี่ยอยู่ข้างบนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า imbalance ก็คือมันไม่ balance ในเรื่องของโภชนาการคือโภชนาการมันต่ำค่ะนะคะแต่ว่าพลังงานมันสูงมากๆเลยนะคะเนาะมันก็เลยทำให้เราเป็นโรค พวกนี้ล่ะค่ะสิ่งที่นิวกำลังจะบอกกับเราก็คือเรื่องของโภชนาการที่เรากินในชีวิตประจำวันอาหารที่เราคิดว่ามันปลอดภัยอาหารที่เรากินโดยปกตินี่แหละมันทำให้เราเป็นโรคนะคะทีนี้เวลาที่เราเป็นโรคแล้วไม่ว่าจะเป็นเบาหวานเป็นโรคหัวใจเป็นมะเร็งเป็นอะไรก็ตามนะคะที่มีผลจากพฤติกรรมของตัวเราเองเวลาที่เราอยากที่จะรักษานะคะใครหลายคนพยายามหาวิธีอย่างอื่นโดยที่ไม่ยอมกลับมาแก้ที่สาเหตุ เราป่วยเพราะการทานอาหารที่ผิดนะคะเราไม่ยอมมาแก้นะคะในสาเหตุที่เกิดจากการรับประทานอาหารนะคะถ้าเกิดสมมติว่าคุณแก้เรื่องการรับประทานอาหารโรคที่คุณเป็นอยู่มันก็จะดีขึ้นโดยอัตโนมัติของมันเองอย่างคนไข้ที่นิวเปรียบเทียบให้ฟังก็คือคนไข้เบาหวาน2คนที่ได้กินยาเหมือนกันแต่คนนึงไปปรับเรื่องโภชนาการแน่นอนที่สุดคนนี้ก็ต้องมี พยากรณ์ของโรคเนี่ยที่ดีกว่าคือน้ำตาลในเลือดก็จะดีนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยลดปริมาณการทานยาลงได้ ทีนี้ใครหลายคนนะคะชอบถามคำถามนิวมากเลยว่า เรื่องของโภชนาการกับการออกกำลังกายอะไรสำคัญกว่ากัน นิวบอกคุณแบบนี้นะ มันสำคัญทั้งคู่ค่ะ คุณจะเปรียบเทียบความสำคัญของ2อย่างไม่ได้นะคะเนาะเราจะต้องทำทั้ง2อย่างคู่กัน เพียงแต่ให้เราเนี่ยแบ่งสัดส่วนนะคะให้เราเนี่ยแบ่งสัดส่วนนะคะเพราะอะไรนิวยกตัวอย่างเช่นหลายคนนะคะก็บอกว่าเรื่องโภชนาการไม่จำเป็น พี่ขอไปออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวก็ลดได้ เดี๋ยวก็ลดไขมันได้ เดี๋ยวก็ลดน้ำหนักได้ นิวบอกให้คุณเห็นภาพได้ชัดๆ สมมุติว่าเป็นคนไข้เบาหวานเช่นเดียวกัน2คน ได้รับยาแบบเดียวกัน2คนนะคะ1คนนะคะกลับไปค่ะนะคะกินยานะคะเนาะแล้วก็ไม่ควบคุมเรื่องโภชนาการเลย กินแบบเดิมทุกอย่างเลย แต่ตัดสินใจตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไปวิ่งนะคะไปวิ่งแบบออกกำลังกายหนักมากเลย กับอีกคนนึงนะคะเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาในการออกกำลังกาย แต่เขาคุมเรื่องโภชนาการแบบดีมาก ดีมากๆเลยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนไข้ที่ป่วยนะคะเวลาที่กลับมาตรวจเลือดสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือคนที่คุมโภชนาการเขาสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่คนที่ออกกำลังกายอย่างเดียวโดยที่กินแบบเดิม ลดไหมลดได้มากกว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลยอยู่แล้ว ลดได้มากกว่าคนแรกนึกออกไหมคะเพราะเขามีการ work out เอาสิ่งที่เขากินเนี่ยออกไป แต่มันยังไม่ complete สิ่งที่นิวกำลังจะบอกคุณคือวันนี้คุณต้องทำทั้งสองอย่าง เพราะการออกกำลังกายมีผลนะ ยิ่งคนไข้ที่เป็นเบาหวานค่ะ การออกกำลังกายมันจะดึงเอาน้ำตาลในเลือดเนี่ยเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อ แล้วสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่มันยังไม่เพียงพอ ถ้าคุณไม่ได้คุมในเรื่องของโภชนาการด้วย เราเข้าใจสิ่งที่นิวกำลังสื่อสารใช่ไหมคะทำไมนิวถึงต้องคุยเรื่องนี้เยอะมากๆ เพราะว่าใครหลายๆคนยังคงเข้าใจผิดนะคะ ยังคงเข้าใจผิด แล้วนิวอยากให้เราแก้แบบถูกประเด็น เรื่องของโภชนาการเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะเนาะ แล้วนะคะ เมื่อเราคุมโภชนาการที่ดี แน่นอนที่สุดค่ะ สุขภาพเราเนี่ยก็จะเริ่มกลับมานะคะ เริ่มกลับมาเข้าสู่สภาพเดิมนะคะเนาะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ยังไงก็ตามคุณก็ต้องแบ่งเวลาในการออกกำลังกายด้วยนะคะ เพราะว่าการที่คุณนะคะจะสามารถดึงเอาพวกพลังงานส่วนเกินออกมาใช้นะคะเนาะ แล้วก็การบิ้วหุ่นที่ดีขึ้น การออกกำลังกายก็จำเป็นมากๆนะคะเนาะ ก็แบ่งสัดส่วนเลยค่ะ โภชนาการอย่างที่นิวบอกค่ะ 80 แล้วก็รวมกับเรื่องของการออกกำลังกายอีก 20% ทีนี้ค่ะ หลายคนนะคะพอมาคุยเรื่องโภชนาการนะคะพอมาคุยเรื่องโภชนาการหลายคนก็บอกว่าพี่กินน้อยอยู่แล้ว พี่ตัดอาหารมื้อเย็นพยายามที่จะไม่กิน พี่กินข้าวแค่ 2-3 คำนะคะถูกต้องหรือเปล่านะคะสิ่งที่นิวกำลังจะบอกเราคืออย่างที่ไลฟ์ก่อนที่นิวเคยบอกแล้วเวลาที่เราคุมเรื่องโภชนาการหลายคนเข้าใจว่ากินให้น้อยเข้าไว้แล้วเดี๋ยวมันจะดีเองในความเป็นจริงคือคุณกำลังเข้าใจผิดนะคะการที่เราคุมเรื่องโภชนาการไม่ใช่การตัดมื้ออาหาร หรือว่าไม่ใช่การกินข้าวแค่ 2-3 คำแล้วคุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถลดไขมันได้นี่เป็นความเข้าใจที่ผิด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะต้องกินอาหารนะคะให้ครบทั้งครบมื้อค่ะครบหมู่ครบสัดส่วนแล้วที่สำคัญคือมันต้องคลีนพวกสารพิษคลีนพวกสิ่งที่ปรุงแต่งด้วยเพราะไม่งั้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาคุณกินอาหารรสจัดมากๆนะคะตับจะใช้ การทำงานหนักในการเคลียร์พวกเครื่องปรุงแล้วก็สารพิษที่ปนเปื้อนมากับอาหารนะคะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะหลายคนนะคะก็บอกนิวว่า ทำไมถึงจำเป็นจะต้องกิน Reborn ทำไมจะต้องเข้าโปรแกรม Reborn นะคะอ่ะนี่คือกล่อง Reborn นะคะ Reborn มีหลายแบบมีหลายเซตนะคะหลายคนถามนิวเข้ามาเยอะมากเลยทำไมคนนี้กินราคานี้ทำไมคนนี้กินแบบนี้มันไม่เหมือนกันค่ะนะคะคนน้ำหนัก40 60 90 150กิโลกินอาหารไม่เหมือนกันหรอกค่ะถ้าคุณเข้าใจว่าซื้อไอโปรแกรม Reborn นี้ไปนะแล้วคุณกินเหมือนกันเนี่ยนิวบอกเลยนะคุณเข้าใจผิดหรือว่าถ้าซื้อไปแล้วก็คนที่บอกคุณแล้วก็บอกว่ากินเหมือนกันหมดนะคะนิวบอกเลยนะคะเข้าใจผิดจ้ะนะคะคุณเข้าใจผิดแล้วนะคะโปรแกรม Reborn เนี่ยมันเป็นแค่ base ในโปรแกรมแล้วเรียกโปรแกรมคือมันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของ Product อย่างเดียวการที่มันเป็นโปรแกรมหรือเป็นคอร์สคือคุณจะต้องมีโค้ชนะคะในการที่จะเลือกนะคะโปรแกรม Reborn ให้กับคุณโปรแกรม Reborn นะคะถ้าเกิดสมมติว่าคุณเห็นนะมันมีหลายเซตมากคุณเห็นไหมมันมีทั้งแบบสติกเกอร์สีแดงสีเขียวสีชมพูนะคะมีหลายแบบมากๆเลยค่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะกินแล้วก็ซื้อแบบเดียวกันนะคะแล้วนะคะใน1กล่องเนี่ยแคลอรี่มันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ400กว่านิดๆกิโลแคลคนเรากินอาหารแค่400กิโลแคลไม่ได้นะจ๊ะคนเรากินอาหารแค่400กิโลแคลไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะมันต้องมีสัดส่วนเพิ่มเติมแต่ละคนเลยกินไม่เท่ากัน ความต้องการพลังงานของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะอย่างคนที่เข้าโปรแกรม Reborn กับนิวบางคนต้องการพลังงานเยอะมากอย่างเช่นคนที่น้ำหนักตัวประมาณ150หรือว่าคนที่น้ำหนักตัว100กิโลนิวก็ จะต้องมีการบวกเพิ่มในเรื่องของสารอาหารนะคะที่นอกเหนือจากโปรแกรม Reborn เข้าไปนะคะเนาะเพราะฉะนั้นแต่ละคนกินไม่เหมือนกันถ้าคุณเข้าใจว่านี้คุณ walk in เข้ามาแล้วคุณจะซื้อกล่องไอ้สีขาวๆนี้ไปแล้วคิดว่าคุณจะสามารถลดไขมันได้คุณเข้าใจผิดค่ะนะคะเพราะนะคะคุณไม่สามารถที่จะกินพลังงานแค่400กิโลแคลอรี่ได้เพราะมันน้อยเกินไปแล้วทำให้คุณเกิดภาวะ safe mode แล้วสุดท้ายคุณไม่ได้ผลนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะถ้าคุณไปเจอแล้วเขาบอกว่ากิน Reborn ไม่เห็นผลเลยถามเขาเลยนะคะว่ากินยังไงแคลอรี่เท่าไหร่คุณรู้หรือเปล่านะคะโปรตีนกินเพิ่มไปไหมน้ำหนักตัวเท่าไหร่มีใครดูแลนะคะเนาะเพราะฉะนั้นใครหลายคนนะคะ ซื้อไปกินเองโค้ชถามอะไรไม่ยอมตอบนะคะเนาะไม่มีทางได้ผลนะคะบอกเลยเพราะมันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่องของสารอาหารนะคะทุก7วันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นค่ะนะคะวันนี้นะคะสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือโปรแกรม Reborn เป็นแค่หนึ่งในคอร์ส Reborn เท่านั้นนะคะไม่ใช่ทั้งหมดการที่คุณจะหุ่นดีได้คุณต้องมีโค้ชในการดูแลแบบใกล้ชิดคำนวณโภชนาการแต่ละคนค่าใช้จ่ายไม่เท่ากันค่ะเพราะอาหารที่คุณกินมันไม่เท่ากันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นนิวจะเป็นคนเลือกให้คุณเองว่าวันนี้นะคะน้ำหนักตัวคุณเท่านี้คุณต้องกินอะไรบ้างแล้วโปรแกรมที่เหมาะกับคุณเนี่ยมันต้องเท่าไหร่หรือว่าเลือกเซตไหนนะคะอันนี้เป็นหน้าที่ของโค้ชในการที่จะดูแลคุณนะคะเนาะเพราะฉะนั้นค่ะข้อดีของโปรแกรม Reborn คือมันเป็นออร์แกนิก อาหารที่เป็นออร์แกนิกจะมีข้อดีกับร่างกายคือเวลาเข้าสู่ร่างกายมันไม่สะสมเป็นสารพิษนะคะอาหารออร์แกนิกนะคะพวกนี้เนี่ยตั้งแต่กรรมวิธีในการเพาะปลูกเลยนะคะกรรมวิธีในการผลิตทุกอย่างมันต้องเป็นออร์แกนิกนะคะใครก็บอกว่าของตัวเองเป็นออร์แกนิกเท่านั้น <laughs> ครั้งนั้นแหละค่ะแต่มันจะต้องมีเครื่องหมายในการการันตีด้วยนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นพวก Ecocert นะคะหรือว่าจะเป็นพวก ตราต่างๆอ่ะที่แบบระดับโลกเขามีการที่เขามีการประทับตาแล้วก็การันตีว่ามันเป็นออร์แกนิกจริงๆนะคะมันเป็นออร์แกนิกนะคะทำจากอาหารจริงในรูปแบบพร้อมทานแล้วก็มีใบ cert ตรวจนะคะทุกล็อตนะคะว่าไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายกับร่างกายปนเปื้อนนะคะเนาะที่สำคัญนอกจากมันเป็นออร์แกนิกแล้วนะคะเวลาที่เรากินนะคะคอร์สโปรแกรม Reborn มาถูกออกแบบเอาไว้ให้เราเนี่ยกินครบมื้อคือเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็มีมื้อก่อนนอนอีกมื้อหนึ่งนะคะทำให้เราเนี่ยไม่อดอาหารแล้วข้อสุดท้ายสำคัญสุดก็คือนะคะมันทำให้เราได้รับสารอาหารครบ5หมู่ค่ะที่สัดส่วนพอดีกับร่างกายนะคะสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปที่เราทำงานตั้งแต่เช้าจดเย็นเราไม่สามารถรู้ว่าสัดส่วนอาหารของร่างกายเราเนี่ยต้องการเท่าไหร่นะคะคุณเลยจะเจอ คนเยอะมากในประเทศไทยหรือว่าบนโลกใบนี้ที่ป่วยเพิ่มมากขึ้นถ้าเรื่องของโภชนาการอาหารมันเป็นหลักการที่เข้าใจง่ายคุณไปดูในโรงพยาบาลสิคนไม่ป่วยเยอะขนาดนี้นะคะถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำได้จริงๆแล้วความรู้โดยทั่วไปของคนส่วนใหญ่มันถูกต้องคนในโรงพยาบาลไม่ป่วยเยอะขนาดนี้แล้วอัตราการเติบโตของคนป่วยในโรงพยาบาลมันเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะโรงพยาบาลมีอัตราการเติบโตเยอะขึ้นมากๆนะคะซึ่งนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือแปลว่าคนในยุคปัจจุบันนะคะพยายามที่จะดูแลสุขภาพแต่ยังคงมีความเข้าใจผิดอยู่คือมันไม่ได้ถูกต้องใช้วิธีการที่ไม่ได้ถูกต้องทำให้นะคะอัตราการป่วยไม่เคยลดลงเลยนะคะอัตราการป่วยไม่เคยลดลงเลยใครหลายคนเข้าใจว่านะคะลดทอดมันหวานนะคะลดทอดมันหวานสิแล้วกินให้น้อยลงตัดอาหารมื้อเย็นนะคะแล้วจะทำให้สุขภาพดีขึ้นไม่เคยมีใครทำแบบนั้นแล้วสุขภาพดีขึ้นนะคะไม่เคยมีใครทำแบบนั้นแล้วสุขภาพดีขึ้นนิวพูดเลยนิวดูแลคนไข้มา10 ปี บอกเขาว่าให้ลดทอดมันหวานค่าเลือดไม่เคยดีขึ้นนะคะเพราะว่าความเข้าใจเรื่องของสัดส่วนอาหารผิดพลาดนะคะไม่เข้าใจโภชนาการที่ถูกต้อง Reborn ถูกออกแบบมาเพื่อให้ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขาง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เขาปลอดภัยขึ้นจากการที่มันมีใบตรวจมันมีใบ cer แล้วมันเป็นออร์แกนิกเพราะอาหารโดยทั่วไปเวลาที่เรากินถ้าเราไป search ไทยแพนอย่างที่นิวเคยพูดบ่อยๆนะคะเราจะเจอว่าผักในยุคปัจจุบันมีสารเคมีปนเปื้อนเยอะมากเยอะจนคุณจะต้องกังวลเลยว่าการที่คุณป้อนผักหนึ่งใบให้กับลูกคุณกินลูกเล็กๆที่เพิ่งเติบโตขึ้นเนี่ยคุณกำลังป้อนยาพิษให้เขาอยู่หรือเปล่านะคะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาหารในยุคปัจจุบันมันไม่ได้ปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะทางเลือกนะคะของ Reborn เลยเข้ามามีบทบาทกับคนจำนวนเยอะมากนะคะที่ใช้โปรแกรม Reborn นะคะทำให้เขาเนี่ยได้รับสารอาหารครบ5หมู่ที่ปลอดภัยนะคะเป็นออร์แกนิกค่ะแล้วพอใช้ปุ๊บนะคะมันถูกคำนวณในเรื่องของ calorie in เรียบร้อยแล้วทำให้ร่างกายเนี่ยมันยอมปลดปล่อยเอาไขมันที่สะสมในร่างกายหรือพลังงานส่วนเกินเนี่ยออกมาใช้เป็นพลังงานเพราะฉะนั้นไขมันส่วนเกินสะสมอยู่ที่ไหนบ้างหนึ่งก็คือผิวหนังที่ทำให้เราอ้วนใส่เสื้อผ้าก็ไม่สวยใส่ปุ๊บกลายเป็นแหนมนึกออกไหมฮะนี่คือไขมันผิวหนังอันที่สองค่ะไขมันที่สะสมอยู่ในระบบหลอดเลือดเราแล้วทำให้เราเป็นโรคหัวใจเป็น heart attack นะคะหรือว่าทำให้เกิดแบบheart failure หรือว่าเป็นหัวใจวายเฉียบพลันเพราะมันไปอุดตันอยู่ในกระแสเลือดอันที่3ก็คือไขมันที่อยู่ในช่องท้องเกาะอยู่ตามหัวใจเกาะอยู่ในตับทำให้เป็นไขมันพอกตับแล้วสุดท้ายคุณก็กลายเป็นโรคเบาหวานนะคะเนาะหรือมันเป็นอาหารที่เลี้ยงเชื้อพวกเซลล์มะเร็งเพราะนะคะพวกอนุมูลอิสระมันเกิดจากการเผาผลาญพลังงานแล้วก็มลภาวะเป็นขยะในร่างกายเพราะฉะนั้นเวลาที่ร่างกายสะสมไขมันจำนวนมากมันเกิดภาวะ oxidative stress นะคะก็คือเกิดภาวะการเผาผลาญพวกไขมันเกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้นในร่างกายสุดท้ายนะคะร่างกายกำจัดอนุมูลอิสระออกไม่หมดมันก็สามารถทำลายเซลล์แล้วก็กลายเป็นมะเร็งได้เราจะเคยอ่านผลการวิจัยนะคะของคุณหมอหลายๆท่านที่บอกว่าเซลล์มะเร็งกินน้ำตาลกับกินไขมันเป็นอาหาร เพราะอะไร เพราะน้ำตาลเป็นแหล่งพลังงาน ไขมันเป็นแหล่งพลังงาน ถ้าคุณกินอาหารประเภทไขมันสะสมในร่างกายน้ำตาลเข้าไปเยอะ มันเกิดภาวะการเผาผลาญแล้วเกิดเป็นขยะคล้ายๆเราเผาขยะแล้วมันเกิดเป็นเขม่าวควัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินน้ำตาลกินแป้งกินไขมันเข้าไปแล้วมันสะสมในร่างกาย แล้วร่างกายมันเผา พอมันเผาปุ๊บมันเกิดขยะที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ มันก็กลายเป็นเซลล์มะเร็งได้นี่แหละค่ะคือสาเหตุนะคะว่าทำไมคนในยุคปัจจุบันนะถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องของโภชนาการ คุณไม่มีทางที่จะปลอดภัยจากการเป็นโรคได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเรื่องของโภชนาการ5หมู่เป็นสิ่งจำเป็นหมด เวลาที่เราไปดูพวกอาหารเสริมนะคะหลายๆอย่างที่เขาบอกว่าไปซ่อมเซลล์ส่วนลึกของเซลล์คือมันซ่อม มันก็คงจะได้ในบางส่วนนะแต่ในความรู้สึกของนิวแล้วก็ด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยแบบ ผลการวิจัยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกนั้นนะคะมันต้านได้เฉพาะปลายเหตุที่มันแบบมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราทานอาหารไม่ดีเข้าไปแล้ว แล้วมันเกิดพวก oxidative stress พวกอนุมูลอิสระเกิดขึ้นนะคะเนาะแล้วก็ไอ้พวกไปซ่อมแซมเซลล์อะไรอย่างเงี้ยแต่ดีกว่าไหมถ้าวันนี้เนี่ยเราบล็อกตั้งแต่การนำเข้าเลย เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะสามารถไปบล็อกพวกอนุมูลอิสระพวกนั้นได้ครบไหม เพราะฉะนั้นเราลดการนำเข้า เราลดการนำเข้าพวกไขมัน แล้วก็เอาไขมันที่สะสมในร่างกายออก นี่เป็นวิธีการที่ดีที่สุดละนะคะ มันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดละนะคะ เพราะฉะนั้นโปรแกรม Reborn ค่ะ อย่างที่นิวบอกค่ะ คุณจะได้กินอาหารครบนะคะ ทั้งหมด 3 มื้อ ได้กินอาหารครบ 5 หมู่ค่ะนะคะ แล้วก็สัดส่วนจะพอดีกับร่างกายของคุณนะคะ แล้วก็คำนวณพวกสารอาหารสัดส่วนอะไรให้เรียบร้อยละนะคะ แล้วก็ clean สารพิษ แล้วก็ clean การปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นนะคะผลลัพธ์ของ Reborn ในปัจจุบันนี้เยอะมาก เป็นหลักแสนคนนะคะ เป็นหลักแสนคนที่ใช้โปรแกรม Reborn ประมาณ 7-14 วัน แล้วร่างกายมันยอมปลดปล่อย เอาพลังงานส่วนเกินที่สะสมในร่างกายนะคะ มาเผาผลาญแล้วเอวเขาจะหายไปเยอะมากๆ เพราะอะไร เพราะ 1 กิโลไขมันมันใหญ่มาก 1 กิโลไขมันมันใหญ่มาก คุณคิดดูว่ากิโลไขมันนะ เนื้อขาวประมาณก้อนแค่นี้หายไปจากตัวคุณนะ เอวคุณหายไปเท่าไหร่ละ ต้นแขนต้นขาหายไปเท่าไหร่ เพราะว่าไขมันมันมีปริมาตรเยอะนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณลดไขมันแบบถูกวิธี มันจะทำให้สัดส่วนคุณน่ะมันเล็กลงนะคะ แล้วก็ทำให้ shape ของคุณมันดีขึ้น ถอดเสื้อผ้าออกมาไม่ต้องอายค่ะ เนื้อคุณจะไม่เหี่ยวไม่ย่น เพราะว่ากล้ามเนื้อคุณจะอยู่ครบ เพราะโปรตีนมันถึงนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะ เวลาที่เราอยากที่จะลดแบบถูกวิธี การลดไขมันแบบถูกวิธี Reborn จะเป็นทางเลือกในการที่จะช่วยเรานะคะให้เราเนี่ยสามารถจะลดไขมันได้แบบไม่โยโย่อีก เหตุผลเพราะเนื้อแดงเราจะไม่หายนะคะ เนื้อแดงเราจะไม่หาย ถ้าคุณไปใช้วิธีการลดด้วยวิธีการอื่นนะ นิวบอกเลยบางทีเนื้อแดงคุณหายแล้วสุดท้ายคุณก็จะกลับมาโยโย่นะคะ การที่ไม่โยโย่ไม่ใช่แบบ make เอาเอง หรือว่าการคุยนี่คือการคุยด้วยทฤษฎีที่ถูกต้องนะคะ การที่เนื้อแดงคุณอยู่ครบ กล้ามเนื้อคุณอยู่ครบ แล้วไขมันคุณหายไป สุดท้ายนะคะ เวลาที่คุณกินอะไรเข้าไปเนื้อแดงอะค่ะ กล้ามเนื้อมันเป็นส่วนในการเผาผลาญพลังงาน เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่กลับมาโยโย่อีก เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเนี่ยอยู่โปรแกรม Reborn มา 2 ปีละ น้ำหนักตอนที่เข้าโปรแกรม Reborn ตอนลดเลยก็คืออยู่ที่ประมาณ 48 ปัจจุบันน้ำหนักนี้ก็อยู่ที่ 47 48 นะคะ มา 2 ปีละนะคะ แล้วก็ไม่โยโย่ขึ้น เปอร์เซ็นต์ fat นะคะ อยู่ที่เท่าเดิม ถ้าเกิดเราเห็นนะคะ นิวไม่ได้แบบ clean จัดนะคะ นิวก็ยังใช้ชีวิตแบบคนปกติ บางคนบอก โอ้โห ใช้ชีวิตแบบกินอาหารแบบเป๊ะขนาดนั้นตลอดทั้งชีวิตจะมีความสุขไหมนิวบอกเลยนิวเป็นคนที่ไม่ได้เป๊ะทุกมื้อแต่นิวเลือกทานนะคะเลือกแล้วก็รู้ว่าอาหารที่มันไม่ดีเนี่ยควรทานปริมาณเท่าไหร่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปค่ะ เวลาคุณใช้โปรแกรม Reborn นะคะมันจะเห็นผลลัพธ์ได้เร็วชัดเจนนะคะปริมาณนะคะการใช้เงินนะคะต่อมื้อคุ้มค่านะคะเพราะว่านะคะคุณลองคำนวณดูนะค่าเฉลี่ยถ้าคุณซื้อโปรแกรม Reborn นิวเผื่อไว้สำหรับคนที่น้ำหนักอาจจะประมาณ100กิโลแล้วกัน ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยนะคะต่อเดือนจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 อยู่ที่ประมาณ 30,000นะคะตกเฉลี่ยต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณวันละ 1,000 นิวตีให้ง่ายๆ จริงๆไม่ถึงหรอกอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะคะค่าเฉลี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะคะแต่คุณไม่ได้ต้องใช้ชั่วชีวิต สมมุติว่าน้ำหนักไขมันเราเกินอยู่ที่ประมาณ 10 กิโล คุณก็ใช้นะคะอยู่ที่ประมาณ 3 เดือนนะคะอยู่ที่ประมาณ 3 เดือนค่ะนะคะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะเวลาคุณคลีนไขมันทั้งที่เกาะอยู่ตามหัวใจเส้นเลือดแล้วก็ตามผิวหนังนะคะนิวบอกเลยคุณลดนะคะความเสี่ยงที่จะเกิดพวกโรคนะคะพวกโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคเบาหวานในอนาคตซึ่งมันตีมูลค่าไม่ได้นะคะปกติเราเคยใช้เงินจำนวนนี้ในการทำอย่างอื่นมาเยอะมากๆเลยโดยที่มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตัวเราเองที่สำคัญอย่างที่นิวบอกค่ะคนที่ใช้โปรแกรม Reborn ลดมาได้แล้วคุณอาจจะลงทุนไปประมาณ 60,000 คุณอาจจะลงทุนไปประมาณ 60,000 แต่มูลค่าที่จะคืนกลับมาจากการที่คุณเนี่ยลดไขมันได้มันมีค่ามหาศาลมากกว่านั้นนะคะเพราะเมื่อคุณลดได้คนรอบตัวคุณที่เขาอยากมีสุขภาพที่ดีเขาก็จะอยากใช้โปรแกรม Reborn ด้วยแล้วคุณเนื่องจากเวลาที่คุณใช้คุณจะมีความรู้เรื่องโภชนาการมากขึ้นคุณก็จะสามารถเอาความรู้ดูแลพวกเขาได้ต่อให้เขาไม่จ่ายให้กับคุณเขาก็จ่ายให้คนอื่นอยู่ดีอะค่ะนะคะเนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์ด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่นิวบอกค่ะคุณใช้โปรแกรม Reborn กับนิวนิวจะสามารถช่วยคุณสามารถที่จะมีผลลัพธ์อันนี้อันดับหนึ่งอันที่สองทำให้คุณสามารถทำตลาดได้แล้วคุณก็จะมีรายได้กลับคืนมาเวลาที่คุณจ่ายไป 60,000 บางทีคุณอาจจะได้กลับมาประมาณ 200,000 300,000 นะคะเนาะก็สามารถที่จะเกิดเป็นธุรกิจนะคะที่ขายผลลัพธ์แบบมืออาชีพไม่ใช่การขายของนะคะเนาะขายผลลัพธ์แบบมืออาชีพนะคะเนาะก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะเนาะสำหรับใครหลายคนค่ะตอนนี้ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้การมีรายได้ทางเดียวมันไม่พอนิวบอกเลยนะคะการมีรายได้ทางเดียวไม่พอแน่นอนและยิ่งถ้าเกิดคุณมีรายได้ต่ำกว่าประมาณ 30,000 บาทต่อเดือนชีวิตคุณจะอยู่ในขั้นที่เรียกว่าอยู่ยากนะเพราะเงินมันจะเฟ้อขึ้นไปเรื่อยๆค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเศรษฐกิจแบบนี้นายจ้างเนี่ยจะปลดเราออกเมื่อไหร่วันนี้นะเราอยู่กับเขานะคะเขาพยายามที่จะให้เราอยู่กับเขาแบบ อยู่ไปโดยที่เราไม่ได้ป้องกันตัวเองเอาไว้ไม่ได้มีรายได้หลายทางสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันดีคืนดีถ้ารู้ธุรกิจมันหยุดชะงักไปแล้วเขา lay off เรากระทันหันถามว่าใครรับผิดชอบชีวิตเราก็ไม่มีไงก็มีแต่เราคนเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้นะถ้าเกิดคุณยังคิดว่าวันนี้มีรายได้ทางเดียวที่มั่นคงบริษัทฉันมั่นคงมากๆเลยคุณกำลังทำร้ายตัวเองนะคะนิวบอกเลยนะคะความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมากที่สุดคือการที่คุณมีรายได้แค่ทางเดียวหลอดไฟนะคะถ้าเกิดในห้องนี้มันมีหลายดวงดับไปหนึ่งดวงมันก็ยังสว่างอยู่แต่ถ้าเกิดห้องนี้มีหลอดไฟแค่ดวงเดียวดับลงเมื่อไหร่นะคะชีวิตก็ดับทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนิวอยากให้เราเนี่ยใช้เวลาในการสำรองชีวิตเอาไว้ทั้งเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของรายได้ด้วย อย่าปฏิเสธเลยค่ะนิวเชื่อว่าคนบนโลกใบนี้นะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเงินเราเยอะอยู่แล้วนะคะนิวบอกเลยว่ารายได้ที่เกิดจากเราเป็นสาเหตุของรายได้ไม่มีคำว่ามั่นคงหรอกค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติวันนี้เราสร้างนะคะสร้างแบบถูกวิธีนะสร้างโดยที่ทำให้มีเครือข่ายผู้บริโภคที่ถูกต้องแล้วสุดท้ายอะค่ะ เราไม่ใช่สาเหตุของรายได้นะซึ่งที่นี่จะมีวิธีการสอนค่ะทำยังไงให้เราไม่ใช่สาเหตุของรายได้แล้วยังคงมีรายได้เข้าแม้กระทั่งวันที่เราไม่มีแรงจะทำงานนะคะนิวจะพูดอยู่เสมอเลยวันนี้นะคะเรานะปลูกส้มในสวนคนอื่นค่ะวันหนึ่งที่เราหมดแรงที่จะปลูกส้มสักลูกก็ไม่ใช่ของเรานะคะวันนี้นิวอยากเชิญชวนให้เรานะคะเริ่มที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองปลูกส้มในสวนตัวเองโดยการที่เริ่มจากการเป็นผลลัพธ์จากการลดไขมันค่ะแล้วขายผลลัพธ์เราแบบมืออาชีพเราสร้างธุรกิจเป็นของเราเองนะคะก็อวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะเนาะก็สำหรับตลาดลดไขมันนะคะก็ให้เป็นทางเลือกนะคะ กับ เราแล้วกันนะคะที่แบบใครหลายคนอาจจะรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยไขมันมันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้แล้วก็สามารถสร้างอาชีพให้เราได้อีกหนึ่งอาชีพตัดสินใจยังไงก็ inbox มาหานิวได้นะคะยินดีให้คำแนะนำค่ะนะคะเนาะก็วันนี้กลับมาใส่ไซส์ S ได้แล้วสบายอีกครั้งดีใจมากยินดีด้วยค่ะน้องเหมียวนะคะหนึ่งในอีกทีมงานนิวนะคะที่เข้ามานะคะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์จนเป็นผลลัพธ์นะคะปัจจุบันก็เหลือไซส์ S แล้วนะคะดีใจมากๆเลยนะคะเนาะนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่นิวเชื่อว่านิวสามารถที่จะช่วยนะคะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 30,000 จนถึง 100,000 บาทแล้วก็ไปเที่ยวฟรีรอบโลกด้วยกันนะอีกท่านหนึ่งนะคะนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ติดตามนะคะถ้าคิดว่าไลฟ์นี้นะเป็นประโยชน์นะคะอาจจะเป็นคนรอบข้างเราเป็นเพื่อนเราที่เขาขยันตั้งใจกับชีวิตแต่ตอนนี้นะคะเขาอยู่ในเครื่องมือที่มันไม่ถูกต้องหรือเขากำลังหาช่องทางนะคะในการที่อยากที่จะลดไขมันแต่ใช้วิธีการที่ผิดอยู่นะคะเนาะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสฟังไลฟ์นี้นะคะถือว่าเป็นวิทยาทานแล้วก็ทำให้คนหนึ่งคนสามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้นะคะเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ